สวัสดีครับ ก็ตอนนี้จะเป็นขั้นตอนของการแก้ปัญหาอีเมลส่งไม่ไปนะครับ หรือว่าเมื่อท่าน submit อี ที เอส วัน เนี่ยมันขึ้นว่า cannot send message using mail app นะครับ ปัญหาเลยก็คือว่าท่านอาจจะไม่มี mail app ใน iPad ของท่านนะครับ หรือว่าตัว mail app นั้นไม่ได้เซตอีเมลที่ถูกต้องนะครับ ก่อนอื่นมาดูที่ตัว setting ก่อนเลยนะครับ setting ของท่านนะครับ หน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วก็มาดูที่ mail นะครับ กดที่ mail ปุ๊บ มันก็จะ อันนี้ในกรณีที่ท่านมี mail app นะครับ ท่านก็จะเห็นว่าเราสามารถดู Account ได้นะครับ กดตรงนี้นะครับ ก็จะมีนี่นะครับ Mail Gmail นะครับ Mail ที่เป็น default เนี่ยจะต้องเป็น airasia dot com นะครับ ถ้าไม่ใช่ตรงนี้ท่านต้องแก้ไขเป็น airasia dot com นะครับ แต่ถ้าวันไม่หาตรงช่องแอปเนี่ยไม่เจอเมลนะครับ ท่านก็ง่ายๆเลยครับ ก็กลับไปกู้คืนมา ซึ่งปกติมันเป็น default mail ของ iOS อยู่แล้วนะครับ แต่บางทีอาจจะเผลอลบไป ท่านก็มา search นะครับ มา search สมมุติว่าเปิดหน้าจอของตัวของ App Store ขึ้นมานะครับ แล้วก็ search คำว่า mail เฉยๆเลยนะครับ mail มันก็จะขึ้นมามีให้เลือกมากมายนะครับ เมลที่เราต้องการใช้ก็คือตัวของ Mail Productivity นะครับ ก็ Open มา แต่ถ้าเกิดท่านมีแล้วเนี่ย มันก็จะขึ้น มันจะขึ้นอีเมลนั่นเลยนะครับ แต่ถ้าท่านยังไม่มีนะครับ ยังไม่มีก็ สามารถเข้าไปตามนี้นะครับ เข้าไปที่ App Store นะครับ แล้วเกิดกด search คำว่า Mail นะครับ มันก็จะมีขึ้นมาให้เรา search นะครับ มันก็จะโชว์โปรแกรมที่เราคิดว่าใช่ สิ่งที่ใช่ที่เราต้องการใช้คือ Mail Productivity ถ้าไม่มีเนี่ยมันจะขึ้นรูปดาวน์โหลดขึ้นมานะครับ ท่านก็ดาวน์โหลดนะครับ ดาวน์โหลดเสร็จปุ๊บ ก็ทำตามขั้นตอนนะครับ โดยเซตให้เป็น default ก็คือ airasia dot com นั่นเองครับ เท่านั้นท่านก็จะมี Mail App ขึ้นมาตรงนี้และเวลา submit มันก็จะ display หน้าจอของ Mail App ที่ท่านท่านจะต้องอท่านจะใช้ในการส่งอีเมล อี ที เอส วัน นั่นเองครับ แต่ต้องกำหนดต้องเป็น airasia dot com เท่านั้นนะครับ เมื่อไม่งั้นระบบที่เป็นอีเมลกลุ่มที่ท่านส่งไป โดยเฉพาะ ที เอ Pilot Doc นะ มันจะดีดเมลท่านกลับ แล้วก็ อี ที เอส วัน มันจะไม่ครบลูปนะครับ ขอบคุณคุณทุกท่านมากครับ สวัสดีครับ